สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel INTHEAIR และตอนนี้เราก็กลับมาที่ 4EVE นะครับผมเพลง Like You ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่นานมานี้เองเดี๋ยวเราไป ดู MV กันดีกว่านะครับจริงๆเราก็รู้ คนตัดต่อแล้วแหละเพราะว่าเราเห็นพี่เขาแชร์ลง story เนาะแล้วก็โปรโมทอะนิดๆหน่อยๆแล้วก็เห็นมาบ้างแล้วว่าจะมีความ creepy มีความเป็น monster เบาๆอะไรอย่างเงี้ย ไปดูกัน คือเปิดมาก็จึ้งเลยอะ อู้ชอบมาก อู้จังหวะซูมเมื่อกี้คือดีมากอ๋อ
Pick me up at 5. We can go for a ride. Maybe on my bike.
เปียกเมือกไงให้สวย
Tight.
อู้ดนตรี
But I wanna make it nice and spicy, and it's in the sky.
อืม
Scorpio revolves around the Pisces. Gonna ice me a sweet taste. Got a craving for it. Give me more, get closer to my body. And I tell it all the time. Make it up inside my mind. It could be anybody, just someone to love me.
ไปข้าง
Dream truth and
คือเป็นไดคิวล่าไม่ได้นะพันสายไฟบ้านเรา
Pick me up at 5. We can go for a ride. Maybe on my bike. How I keep it tight. Look good in the light.
อู้
I'm one of a kind.
ตอมสวยมากผมสั้นสวยมากโอ้ my god สวยมาก
Light mood. When I hop on my bike, when I keep it real nice and my drip all nice and shiny. Keep it on your toes, do a yoga pose when we ride, we go. At light speed, you can handle bars. Lip gloss in my purse.
อืมดนตรี หนัก
All my girls are a 10, I need a pretend.
สะใจมากเลย
Pick me up at 5. We can go for a ride. Maybe on my bike.
โคตรจะมู แก
How I keep it tight. Look good in the light. I'm one of a kind. Think I might like you. Put me in that light, light mood.
อู้สวยมากเลยอะ แฮนนาเป็นตัวอะไรอะยังไม่เห็นแฮนนาเป็นตัวอะไรเลย
Anybody, just someone to love me. Dream truth and I lie. It's so hard to disguise.
เป็นงูเหรอเพราะว่าออกมาจากไข่ หรือว่าเป็นเป็ดเอ้ยไม่ใช่น่าจะเป็นงูปะ
Pick me up at 5. We can go for a ride. Maybe on my bike.
ก็เมื่อกี้เหมือนส่อง documentary เลย
Look good in the light. I'm one of a kind.
อู้
Think I might like you. Put me in that light, light mood.
วิมีเสียงแงวในเมื่อกี้ได้ยินปะ ถ้าเมื่อกี้คุ้นๆปะ เคยเห็นที่ไหนวะ <laughs> มันเคยเห็นที่ไหนวะ เออ เล็บสะใจมาก จบแล้วเหรอ กี้ได้ยินตรงไหนวะ
Look good in the light. I'm one of a kind. Think I might like you.
สวย
Put me in that light, light mood.
โคตร สวยเลยอะ
Negative peace in my mind.
แฮนน่าเป็นตัวอะไรอ่ะ เป็นงูเหรอ
Pick me up that flight. We can go for a ride. Maybe on my bike. I'll keep it tight. Look good in the light. I'm one of a kind. Think I might like you. Put me in that light, light mood.
ได้ยินจริงๆด้วยเสียงแมวแมว น่ารักมากเลยอ่ะ คือตัดต่อสะใจมากพี่วีทำถึงอีกแล้ว แล้วก็สีวิดีโอคือเขาเก่งกันจังเลยอะทำได้ไงวะ โคตรสวยเลยอะ
Stir it in a pot.
ดูดิ <laughs> ปึ้ง
Maybe on my bike.
ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็ซูมออก
Tight. Stir it in a
วุบ อันเนี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นช็อตคนละเฟรมไหม หรือว่าเป็นการซูมที่เป็น practical จริงๆ ที่แบบว่าซูมปุ๊บออกมาตรงนี้จริงๆ คือเราไม่รู้ว่าเออมันเป็นการถ่ายแยก2ช็อตแล้วก็เอามาทำใส่เอฟเฟกต์ซูมไหม ไม่รู้ว่าอันเนี้ยพี่วีเป็นคนทำไหม หรือว่าเขาถ่ายมาเป็นแบบเป็น long shot
Right. Maybe on my bike.
ตึงตึงตึง ตึงแล้วก็ซูมออก
I'll keep it tight.
ซูป
Stir it in a
แต่เราเห็นแฮนนาอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ เออ นั่นแหละช่างมันเถอะเราไม่รู้แต่จึ้งเราชอบ
I wanna make
คือหลายช็อตอะมันแบบ มันปึ้งปึ้งปึ้งมันสะใจอะกับอีซีนอันนี้เราก็ชอบนะเอซีน transition ที่เป็นแปลงร่างเป็นค้างคาว
Pick me up.
ปึ้ง โคตรเท่โคตรแนวโคตรแฟชั่นเลยครับพี่ โคตรจมูกแก อันนี้ก็จึ้งอะเราเป็นดวงตาด้วยนะ
It's so hard to disguise.
วุบ
Pick me up that flight. We can go for a
เท่เลยอะทำได้ไงวะ Executive Producer เป็น Daddy K นะครับ แล้วก็ Produce อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งเลยนะเนี่ยสองคนนี้ นี่ VFX กับ CG คนนี้ยกเครดิตให้เลย แล้วก็Colorist นะครับ คนเดิม Editor นี่ ขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานแบบโหดๆปึ้งๆ มาให้เราดู ก็จบไปแล้วสำหรับ Like You ของ 4EVE นะ ส่วนตัวแอดชอบมากๆ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ใส่เอฟเฟกต์สะใจมาก แล้วก็แบบการ cut วิดีโอ การทำ transition แล้วก็ CGI color grade ออกมาได้แบบว้าวมากๆเลยมันแบบอึ้ง แล้วก็ 4EVE ไปได้อีก 4EVE สามารถไปได้อีกแบบ ไปได้เรื่อยๆเลยคือไม่หยุดไม่มีคำว่า หยุดของ 4EVE เลยคือสามารถโตไปได้เรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยน แนวใหม่ให้เราเห็นได้เรื่อยๆเลย ว้าวซ่ามากๆก็ไม่แปลกใจที่ว่าทำไม 4EVE ถึง ส่วนตัวขอใช้คำว่าเป็นวงแนวหน้าอะไรกันของ T-Pop เลยส่งออกได้แบบสะใจภูมิใจ ก็ดีใจที่ตั้งแต่ตามน้องๆมาจากรายการ 4EVE เลยก็แบบ ก็น้องโตขึ้นมากแล้วก็แบบเก่งขึ้นมากจริงๆก็สำหรับแอลรู้สึกว่าไปละ จบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูกันเพลงหน้าว่าจะเป็นเพลงของใคร นะครับผมสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ